ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรมาเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดชะอมนะครับพี่น้องนะ ตลาดนัดชะอมนะครับ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับพี่น้อง เป็นงานบวชนะครับพี่น้อง เป็นงานบวช แต่ว่าต้องใช้คำว่างานใหญ่อีหลี งานใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ต้องใช้คำว่าเป็นงานใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสร้างเวทีกันแล้วครับ มื้อแลงเขาเริ่มตั้งแต่เวลา 18.30 น. เป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำเด้อพี่น้อง ฟรี <laughs> เป็นงานฟรีนะครับพี่น้องครับ ส่วนเวลาเลิกนั่นน่ะอาจจะพู้นละครับ ตี 4 ตี 5 พู้นละครับพี่น้องครับ แจ้งให้ทราบนะครับ มื้อนี้เขาเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดชะอมนะครับ สถานที่กว้างขวางมาก แต่ว่าเขาบอกว่า งานใหญ่มากนะครับ อันนี้ขนาดซุ้มประตูทางเข้าครับผม อันนี้ซุ้มประตูทางเข้านะครับ อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้านะครับ ซุ้มประตูทางเข้า ส่วนเวทีเฮาก็อยู่พุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ สถานที่ตรงนี้จะติดถนนเลยครับพี่น้อง อยู่ติดถนนเลยนะครับ งานใหญ่มากนะครับ งานใหญ่มาก นี่คือทางเข้านะครับพี่น้อง ทางเข้าเป็นงานบวช งานอุปสมบทนั่นแหละครับพี่น้อง ยามมื้อคืนนี่มาเนี่ย โอ้ย ไฟเต็มเลยครับพี่น้อง ไฟเต็มเลยนะครับ อันนี้ทางเข้างานเลยครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลี ปัดว่างานแต่งครับ เข้าไปด้านบริเวณในนะครับ นะครับ พื้นที่ดีมากนะครับ พื้นที่ดีมาก สถานตั้งเวทีเฮาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่นสิมีโต๊ะจีนนะครับพี่น้อง เพิ่นสิมีโต๊ะจีนเนาะ เพิ่นสิมีโต๊ะจีนนะครับ เพิ่นจะเว้นระยะห่างจากเวที ตรงนี้เพิ่นสิเว้นไว้ประมาณ 20 เมตรนะครับ เพิ่นสิเว้นไว้ประมาณ 20 เมตรนะครับ เพิ่นสิเว้นไว้ประมาณ 20 เมตร ข้างหลังนี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะจีน โต๊ะจีนนะครับ ตรงข้างหลังนี่จะเป็นโต๊ะจีนนะครับ เริ่ม 18.30 น. เด้อ เริ่ม 18.30 น. เริ่ม 18.30 น. นะครับ ลูกๆ กันเริ่มทยอยกันตั้งเวทีแล้วครับ มื้อแลงครับ 18.30 น. เป็นต้นไปนะครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับพี่น้อง เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ มานอนพักแรมอยู่นี่ เพราะว่าแล่นออกมาจากยโสธร โอ้ หลายครับ ประมาณ 500 กิโลครับพี่น้อง จะเสร็จครับ 18.30 น. เริ่มนะครับ ร้องเพลงให้เพิ่นกินโต๊ะจีนว่าซั่น เพิ่นว่าได้ครับ เพิ่นขอมา เราจัดให้ได้นะครับ อากาศเย็นสบายครับ อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แต่ว่าตอนนี้กะถามว่าเย็นบ่ กะฮ้อนเติบอยู่นะครับ เอ้า มื้อแลงพ้อกันครับพี่น้อง สถานที่ตรงนี้ครับ เป็นงานบวชนะครับ เป็นงานบวชนะครับ พี่น้อง เป็นงานบวชเด้อพี่น้องเด้อ เริ่ม 18.30 น. ส่วนเวลาเลิกกะพู้นละครับ ตี 4 ตี 5 นะครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพ ขอบคุณแฟนคลับแฟนหมอลำครับ ผู้ใดมาปักหมุดได้เลยนะครับ ตลาดนัดชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ วิวดีมากครับผม